รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าไหมผสมสลาฟนะผ้าไหมสลาฟเนื้อผ้านะคะพี่จะเบาเนื้อผ้าจะเย็นเนื้อลื่นใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้นะ และผ้านะคะพี่ไม่ยืดนะตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะพี่งานสวยมากๆและผ้าดีมากๆงานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่ตรงนี้จะมีกระเป๋านะคะพี่เล็กๆตรงนี้นะให้นะส่วนแขนใส่สบายนะคะพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านข้างนะคะพี่ใช้เสื้อตรงนี้นะเราแต่งเป็นกระดุมไม้ตกแต่งแบบนี้นะคะพี่ทั้งสองข้างสวยๆแบบนี้เลยส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าเบายืดเลยผ้าเบานะคะพี่ลื่นแล้วก็เนื้อเย็นใส่สบายผ้าไหมสลาผ้าดีมากๆค่ะตัวนี้ผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะส่วนด้านหน้า พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะพี่50นิ้วความยาวเสื้อ26นิ้วนะแล้วก็แขนยาวนะคะพี่10นิ้วนะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่ให้พี่แค่175เท่านั้นพี่เอาไปแค่175ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะคะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่เป็นน้ำตาลแบบนี้นะจะเรียกตรงนี้นะพิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่ ถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะขอเรียกตามดอกตรงนี้นะคะสีฟ้าจะได้ตัวนี้นะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ พี่จะได้ตัวนี้นะคะพี่ลายสวยมากๆให้แค่175เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อนะ ผ้าดีมากๆเลยค่ะพี่ผ้าเบาใส่สบายผ้าลื่นเย็นนะให้พี่แค่175เท่านั้นถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะพี่จะได้ตัวนี้นะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะพี่จะได้ตัวนี้นะลายสวยมากๆเลยให้แค่175เท่านั้น รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อผ้าไหมผสมสลาฟนะผ้าไหมสลาฟเนื้อผ้านะคะพี่จะเบาเนื้อผ้าจะเย็นเนื้อลื่นใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้นะและผ้านะคะพี่ไม่ยืดนะตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะพี่งานสวยมากๆและผ้าดีมากๆงานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่ตรงนี้จะมีกระเป๋านะคะพี่เล็กๆตรงนี้นะให้นะส่วนแขนใส่สบายนะคะพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านข้างนะคะพี่ใช้เสื้อตรงนี้นะเราแต่งเป็นกระดุมไม้ตกแต่งแบบนี้นะคะพี่ทั้งสองข้างสวยๆแบบนี้เลยส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าเบายืดเลยผ้าเบานะคะพี่ลื่นแล้วก็เนื้อเย็นใส่สบายผ้าไหมสลาผ้าดีมากๆค่ะตัวนี้ผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะส่วนด้านหน้า พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะ พี่ 50 นิ้วความยาวเสื้อ 26 นิ้วนะ แล้วก็แขนยาวนะคะ พี่ 10 นิ้วนะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ พี่ให้พี่แค่ 175 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 175 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจนะคะ เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่เป็นน้ำตาลแบบนี้นะจะเรียกตรงนี้นะ พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ ขอเลือกตามดอกตรงนี้นะคะ สีฟ้าจะได้ตัวนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ พี่จะได้ตัวนี้นะคะ พี่ลายสวยมากๆ ให้แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อนะ ผ้าดีมากๆเลยค่ะ พี่ผ้าเบาใส่สบาย ผ้าลื่นเย็นนะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่จะได้ตัวนี้นะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะคะ พี่จะได้ตัวนี้นะ ลายสวยมากๆเลย ให้แค่ 175 เท่านั้น